สวัสดีค่ะ ป้ายุ้ยสวัสดีทุกคนจากเมลเบิร์นออสเตรเลียนะคะ วันนี้คือวันที่ สิบเก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ และวันนี้ป้ายุ้ยก็มีข่าวด่วนที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ข่าวด่วนที่ว่าก็คือเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เอง นายสกอตต์มอริสันนะคะ นายกรัฐมนตรีของประเทศออสเตรเลียได้ประกาศปิดประเทศออสเตรเลียเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ประกาศนี้มีผลอะไร ประกาศนี้มีผลคือเวลา สามทุ่มของวันพรุ่งนี้นะคะ วันพรุ่งนี้คือวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ที่ไม่ใช่พลเมืองของประเทศออสเตรเลียห้ามเข้าประเทศเด็ดขาดนะคะ ก็คือถ้าเกิดใครที่มีวีซ่าประเภทอื่นแล้วต้องการเดินทางเข้ามาในประเทศออสเตรเลียเนี่ย คุณมีเวลาเดินทางได้ถึงพรุ่งนี้ สามทุ่มนะคะ ไนน์ พี เอ็ม นะคะ พรุ่งนี้ ไนน์ พี เอ็ม ออสเตรเลียจะปิดประเทศค่ะ ส่วนผู้ที่เป็นพลเมืองของประเทศออสเตรเลียเองนะคะ ก็ยังเดินทางเข้าได้ตามปกติ แต่ว่าก็จะมีปัญหาในเรื่องของสายการบินที่จะบินเข้ามาในประเทศนะคะ เพราะว่าสายการบินตอนนี้ยกเลิกไฟล์ไปเกือบหมดแล้วค่ะ เพราะฉะนั้น ออสซี่ที่ยังอยู่ต่างประเทศนะคะ ถ้าต้องการกลับบ้านรีบกลับบ้านด่วน คนที่ไม่ได้เป็นพลเมืองของออสเตรเลียแต่มีวีซ่าอยู่ต้องการจะมาที่ออสเตรเลียนะคะ อาจจะเป็นวีซ่าระยะยาวนะคะ สามารถมาได้จนถึงพรุ่งนี้ในเวลา สามทุ่มนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะทำการปิดประเทศค่ะ นั่นคือส่วนของข่าวล่าสุดที่เรามีมารายงานกันนะคะ ก็ตอนนี้เราคงจะต้องพูดคุยกันทางโซเชียลอย่างเดียวแล้วนะคะ ไม่สามารถเดินทางติดต่อกันได้แล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของไวรัสที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ในตอนนี้นะคะ ส่วนชีวิตในเมลเบิร์นออสเตรเลีย เราก็ยังสามารถออกไปข้างนอกไปหาจับจ่ายซื้อของไปทำงานได้ตามปกตินะคะ อันนี้ยัง ยังไม่ได้ห้ามอะไรเพียงแต่ว่าเราก็ระวังตัวเองค่ะ พยายามที่จะไม่ออกไปเท่านั้นเอง ในเรื่องของอาหารการกิน อ่า วันนี้ <laughs> ในวิกฤตก็มีโอกาสนะคะ วันนี้มีเพื่อนแวะมาหาค่ะ เพื่อนคนไทยนะคะ ก็ผ่านมาทางนี้พอดีนะคะ ก็เลยนึกถึงป้ายุ้ยก็แวะเอาของมาให้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นน้ำใจไทยที่แบ่งปันกันค่ะ เดี๋ยวป้ายุ้ยดูไปพร้อมๆกันเลยว่าได้อะไรมาบ้าง ซีอิ๊วขาวค่ะ เอ่อ นี่อีกซีอิ๊วขาวสองขวดนะคะ ที่เพื่อนให้มา แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยนะคะ อันนี้ก็จะต่อชีวิตป้ายุ้ยไปได้อีกสักพักหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเส้นหมี่ค่ะ เส้นหมี่ไวๆ อันนี้ที่เพื่อนนำมาฝาก แล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงค่ะ เดี๋ยววันนี้เพื่อนเยี่ยมเยอะนะคะ เพื่อนอีกคนนึงเอานี่มาฝากค่ะ น้ำปลาตาปลาหมึกนะคะ แล้วก็แถมด้วย อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรอะคะ พริกคั่วกับน้ำมันนะคะ เป็นพริกแห้งแล้วก็คั่วกับน้ำมัน คือใช้เป็นน้ำพริกได้ อันนี้เพื่อนก็ทำมาฝากค่ะ ส่วนตัวป้ายุ้ยเองนะคะ ในใกล้ๆบ้านป้ายุ้ยเนี่ยมีฟาร์มไข่ ป้ายุ้ยเองก็ส่งข้อความไปถึงเพื่อนหลายๆคนนะว่าใครต้องการไข่ หาซื้อไข่ไม่ได้หรือว่าไข่มีราคาแพงมากในตอนนี้นะคะ ป้ายุ้ยสามารถหาซื้อให้ได้จากฟาร์มนะคะ ซึ่งเป็นไข่คุณภาพดีราคาถูกนะ พอบอกไปเพื่อนก็ดีใจค่ะ เพราะว่าหาซื้อไข่ไม่ได้จริงๆแล้วเขาเขามีลูกด้วยนะคะ อันนี้ก็ไข่เป็นสิ่งจำเป็น เขาก็บอกว่าเราหาซื้อข้าวได้นะ เรายังพอซื้อข้าวได้อยู่ งั้นเดี๋ยวเอาข้าวไปแลกไข่ อันนี้ก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่เรามีแบ่งปันกันในหมู่คนไทยที่อยู่ในประเทศออสเตรเลีย ณ ปัจจุบันนี้นะคะ คือตอนนี้เพื่อนเล่าให้ฟังวันนี้ป้ายุ้ยไม่ได้ออกไปข้างนอกค่ะ ก็อยู่แต่บ้านแต่เพื่อนบอกว่าแวะซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อที่จะซื้อของนะคะ ตอนนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตเกือบทั้งหมดจำกัดปริมาณการซื้อว่าไม่ว่าของอะไรก็ตามซื้อกันได้ไม่เกินอย่างละสองชิ้นนะคะ อย่างเช่นถ้าเป็นของแช่แข็งก็สองชิ้น คือไม่ใช่ว่าปลาหมึกแช่แข็งสองห่อ แล้วก็ปลาแช่แข็งสองแพ็ค แบบนี้ไม่ใช่นะคะ ถ้าเป็นของแช่แข็งถือว่าซื้อได้แค่สองค่ะ เครื่องกระป๋องก็ซื้อได้แค่สองนะคะ ถ้ามีให้ซื้อนะคะ ต้องย้ำว่าถ้ามีให้ซื้อ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย พอซูเปอร์มาร์เก็ตเปิดทุกคนก็จะไปจับจ่ายกวาดกันจนเกลี้ยงชั้นนะคะ อันนี้คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในเมลเบิร์นออสเตรเลียค่ะ แล้ววันนี้ป้ายุ้ยทำอะไร วันนี้ป้ายุ้ยก็อยู่บ้านค่ะ เพราะว่าก็พยายามที่จะอยู่เงียบๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้อย่างที่เล่าแล้วคือป้ายุ้ยตกงานแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แขกที่จะเข้ามาพักที่ Airbnb cancel ไปหมดแล้วและคงไม่มีวี่แววที่จะมีใครจองเข้ามาพักเพิ่มนะคะในเวลานี้ เพราะฉะนั้นวันนี้ป้ายุ้ยก็ถือโอกาสอยู่บ้านทำความสะอาดบ้าน เอาผ้าห่มผ้าปูที่นอนอะไรออกไปซักนะคะ เพราะว่าวันนี้แดดดี เป็นฤดูใบไม้ร่วง แต่ว่าอากาศยังดีอยู่นะคะ วันนี้อากาศร้อนถึง สามสิบ องศา ป้ายุ้ยก็ถือโอกาสซักผ้าค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เตรียมไว้นะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะป้ายุ้ยคั้นน้ำมะนาวไว้นะคะ อันนี้เป็นคั้นจากมะนาวสดนะเพิ่งคั้นเมื่อตอนบ่ายนี้เอง แล้วก็ป้ายุ้ยจะทำการแช่แข็งเอาไว้นะคะ การทำมะนาวแช่แข็งเนี่ยสามารถทำให้เราเก็บน้ำมะนาวไว้ใช้ได้นาน ก็คือเป็นหลายเดือนเลยนะคะ อันนี้ก็คือเราคั้นก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเราจะทำการแช่แข็งโดยทำเป็นก้อนๆเหมือนน้ำแข็งหลอดอะค่ะ เดี๋ยวเราทำมะนาวน้ำแข็งไปด้วยกันนะคะ
นี่นะคะคือน้ำมะนาวที่ป้ายุ้ยคั้นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวป้ายุ้ยจะทำการแช่แข็งเป็นก้อนๆนะคะ เป็นก้อนเล็กๆ โดยการใช้ถาดทำน้ำแข็งแบบนี้นะคะ เทน้ำมะนาวลงในถาดทำน้ำแข็งนะคะ ของป้ายุ้ยนี่จะไม่ใส่เต็มค่ะ เพราะว่าถาดค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็บ้านเราคนน้อย สกู๊ปหนึ่งนี่ใช้ไม่หมดนะคะ ป้ายุ้ยก็เลยใส่แค่ครึ่งเดียว เพื่อให้ปริมาณเนี่ยพอดีกับการที่เราจะต้องการใช้แต่ละครั้งนะคะ เสร็จแล้วก็นำเข้าไปแช่ในช่อง freezer เลยนะคะ ช่องแช่แข็งนะคะ แค่นี้เองค่ะ เมื่อเราแช่เสร็จเรียบร้อยแล้ว พอน้ำมะนาวแข็งเราก็ แกะเป็นก้อนๆออกมานะคะ เวลาใช้ก็ใช้เหมือนน้ำมะนาวปกติได้เลยค่ะ คุณภาพของน้ำมะนาวแช่แข็งนี้ก็จะใกล้เคียงกับน้ำมะนาวสดเลยทีเดียวค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ ที่เมลเบิร์นออสเตรเลียนะคะ ก็คือวันนี้นายกรัฐมนตรีประกาศปิดประเทศแล้วค่ะ สำหรับระยะเวลายังไม่ทราบว่าจะยาวนานแค่ไหนคาดว่าน่าจะเกิน หก เดือนนะคะ หก เดือนถึง หนึ่ง ปี อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเผชิญกันต่อไป และสำหรับวันนี้ป้ายุ้ยต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ มีความสุขกันทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเผชิญเหตุการณ์อะไรอยู่ป้ายุ้ยขออวยพรว่าเราสู้ๆไปด้วยกันค่ะ เพราะว่าสิ่งนี้ไม่ได้เกิดกับใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นสิ่งที่เกิดกับพวกเราทุกคนในโลกอันสวยงามใบนี้ เราสู้กันต่อไปนะคะ แล้วป้ายุ้ยก็สู้เหมือนกันค่ะ เราจะกลับมาพบกับทุกคนใหม่นะคะ มารายงานกันต่อไปว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่นี่บ้าง แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ป้ายุ้ยขออนุญาตลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ บ๊ายบาย